โจทย์ข้อที่ 32 จงหาความต้านทานรวมของวงจรต่อไปนี้ เรามารู้จักตัวต้านทานก่อนนะครับ ตัวต้านทานเนี่ยถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของวงจรไฟฟ้านะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นตัวหยักๆแบบนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นตัวต้านทานตัวหนึ่งนะครับ ที่มีค่าความต้านทานเท่ากับ 4 โอห์ม ตัวต้านทานนะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาอยู่หลายแบบเลยนะครับ แต่ตัวพื้นฐานที่สุดที่เรามักจะเจอกันก็จะเป็นตัวในรูปแบบที่1เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาวาดวงจรตัวต้านทานให้เหมือนกับด้านบนกันนะครับ โดยเริ่มจากตัวต้านทาน 4 โอห์มนะครับ แล้วก็ต่ออยู่กับตัว 3 โอห์มแล้วก็ 2 โอห์ม การต่อตัวต้านทานแบบนี้นะครับ เราต่อเรียงๆกันไปแบบนี้ เขาจะเรียกกันว่าต่อแบบอนุกรมนะครับ ต่อมาตัวต้านทานด้านล่าง 6 โอห์มนะครับ ก็จะต่อค่อมเข้าไปแบบนี้นะครับ การต่อลักษณะนี้เขาก็จะเรียกว่าการต่อแบบขนานนะครับ เดี๋ยวผมจะรวมตัวต้านทาน 3 ตัวด้านบนนี้เข้าด้วยกันก่อนนะครับ การรวมตัวต้านทานแบบอนุกรมเนี่ยสามารถบวกกันได้เลยนะครับ ก็เอา 4 โอห์มบวก 3 โอห์มแล้วก็ 2 โอห์มนะครับ รวมกันแล้วก็จะได้ออกมา 9 โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นความต้านทานที่รวมกัน 3 ตัวเนี่ยก็จะเท่ากับ 9 โอห์มนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือตัวต้านทานแค่ 2 ตัวนะครับ ก็คือบนกับล่างที่ต่อขนานกันอยู่ การรวมความต้านทานของการต่อแบบขนานนะครับ เราก็จะใช้สูตร 1 ส่วน R รวมนะครับ เท่ากับ 1 ส่วน R1 บวกด้วย 1 ส่วน R2 แล้วถ้ามีหลายตัวก็จะบวกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตัวสุดท้ายนะครับ แต่ว่าข้อนี้มีแค่ 2 ตัว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใช้แค่ R1 กับ R2 ก็พอนะครับ เราก็แทนค่านะครับให้ R1 เท่ากับตัวบนแล้วกันนะครับ ก็จะได้เท่ากับ1ส่วน9นะครับ บวกด้วย 1 ส่วนตัวล่างก็คือ 6 นะครับ ทีนี้เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นส่วน 18 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวซ้ายเนี่ยก็จะต้องคูณ 2 ทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 2 ส่วน 18 บวกอยู่กับตัวขวานะครับ ก็จะต้องคูณ 3 ทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็จะได้ 3 ส่วน 18 นะครับ 1 ส่วน r รวมนะครับ ตอนนี้ก็จะเท่ากับ 2 ส่วน 18 บวกด้วย 3 ส่วน 18 นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 5 ส่วน 18 นะครับ เดี๋ยวสมการตรงนี้นะครับ เราก็จะต้องใช้การย้ายค่าเข้ามาช่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา 1 ตัว r รวมเนี่ยนะครับ ย้ายไปอยู่ฝั่งขวานะครับ จากการหารก็จะกลายเป็นคูณนะครับ แล้วก็ 18 เนี่ยผมก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ จากหารอยู่ก็จะกลายเป็นคูณเหมือนกันนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะกลายเป็น 18 นะครับ เท่ากับ 5 คูณอยู่กับ r รวมนะครับ เราก็แก้ต่อได้โดยการหาร 5 ทั้งซ้ายและขวานะครับ ฝั่งขวาเนี่ย 5 ก็จะตัดกันไปนะครับ เหลือแค่ r รวมนะครับ ฝั่งซ้าย 18 หาร 5 ก็จะได้เท่ากับ 3.6 นะครับ เพราะฉะนั้น r รวมเนี่ยก็จะเท่ากับ 3.6 โอห์มนะครับ ดูที่รูปนะครับ เมื่อเรารวมสุดท้ายแล้วเนี่ย 2 ตัวนะครับ ที่ขนานกันอยู่ก็จะกลายเป็น 3.6 โอห์มนะครับ ก็จะตอบเป็นข้ององูนะครับ 3.6 โอห์มครับผม